ครั้งที่สองร้อยแปดสิบ
อีฉันสงสัยว่ากรรมกับเวรจะเหมือนกันหรือไม่คะ
โดยพยัญชนะ ไม่ทราบท่านที่รู้ภาษาบาลี กรรมกับเวรเหมือนกันหรือต่างกันยังไง
เฉพาะศัพท์นะกรรมะก็รู้กันทั่วไปว่าแปลว่าการกระทำ กระทำดีก็เรียกกุศลกรรมกระทำชั่วอกุศลกรรมเรียกว่ากรรมแต่ส่วนเวรนั่นมันแปลว่า อย่างว่านิหิเวเรนะเวรานิสัมมันตีทะกุทาจนางพุทธพจน์ว่างี้คือไอ้เวรนี่หมายความว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นไปต่างคนโกรธกันแล้วก็ขอให้เกิดไปชาติหน้าขอให้เด็กฆ่าคนนี้มาฆ่าคนนี้มาตีมันคือมันเป็นเรื่องผูก มีไอ้พยาปาทะความโกรธขึ้นมาก็ เรียกว่าเกิดไปชาติหน้าขอให้เด็กแก้แค้นขอให้อะไรพวกนี้มัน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 คนละแบบ ที่เรียกว่าเวระ ส่วนกรรมมันหมายความถึงการกระทำเท่านั้น มันมันมันต่างกันแต่ว่าไอ้ผลแท้ๆมันก็อาจจะไปลงเอยกันเมื่อไอ้ความชั่วด้วยกันทั้งคู่แล้ว
ความโกรธมีหลายระดับ ความไม่แช่มชื่น ความขุ่นเคือง ความโกรธ ความผูกโกรธ ความพยาบาท มีลักษณะที่หยาบกระด้างและประทุษร้ายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นท่านที่ผูกโกรธ ไม่ได้ระลึกรู้ลักษณะสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป แต่ท่านมีความรู้สึกผูกพันยึดเป็นตัวตน แล้วก็มีความผูกโกรธไว้ ท่านย่อม มีปัจจัยที่จะให้กระทำ ตาม การผูกโกรธของท่าน และแต่ว่าท่านจะผูกโกรธไว้มากน้อยเท่าไหร่ ก็เป็นปัจจัยให้กระทำกรรมตามความผูกโกรธอันนั้น แล้วแต่ว่าท่านจะผูกความโกรธนั้น ไว้มากน้อยเท่าไหร่และก็ได้กระทำกรรมลงไปตามความผูกโกรธนั้นไว้มากน้อยเท่าไหร่ ท่านก็ได้รับผลของกรรมเป็นวิบากสืบเนื่องต่อไปมากน้อยเท่านั้น ซึ่งใช้คำว่าเวร สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น กรรมที่กระทำให้ ปฏิสนธิเป็นเปรต ขอกล่าวถึงข้อความในขุททกนิกาย เปตวัตถุ มัตตาเปติวัตถุ ซึ่งมีข้อความว่า นางติสสาถามหญิงเปรตตนหนึ่งว่า ดูกระนางเปรตผู้สู้ผอมมีแต่ซี่โครง ท่านเป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอม มีตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านเป็นใคร มายืนอยู่ในที่นี้ นางเปรตนั้นตอบว่า เมื่อก่อนท่านชื่อติสสา ส่วนฉันชื่อมัตตาเป็นหญิงร่วมสามีกับท่าน ได้ทำกรรมอันลามกไว้จึงไปจากมนุษย์โลกนี้สู่เปตโลก นางติสสาถามว่า ท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจหรือ เพราะวิบากแห่งกรรมอะไรท่านจึงไปจากมนุษยโลกนี้สู่เปตโลก นางเปรตนั้นตอบว่า ฉันเป็นหญิงดุร้ายและหยาบคาย มักหึงหวงมีความตระหนี่เป็นคนโอ้อวดได้กล่าววาจาชั่วกับท่านจึงไปจากโลกนี้สู่เปตโลก นางติสสากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แม้ฉันก็รู้ว่าท่านเป็นหญิงดุร้ายอย่างไร แต่อยากจะถามท่านอย่างอื่น ท่านมีสรีระเปื้อนฝุ่นเพราะกรรมอะไร นางเปรตนั้นตอบว่า ท่านกับฉันพากันอาบน้ำแล้ว นุ่งห่มผ้าอันสะอาดตกแต่งร่างกายแล้ว แต่ฉันแต่งร่างกายเรียบร้อยยิ่งกว่าท่าน เมื่อฉันแลดูท่านคุยอยู่กับสามี ลำดับนั้นความริษยาและความโกรธได้เกิดแก่ฉันเป็นอันมาก ทันใดนั้นฉันจึงกวาดเอาฝุ่นโปรยลงรถท่าน ฉันมีสรีระเปื้อนด้วยฝุ่นเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น นางติสสากล่าวว่า เรื่องนี้เป็นความจริงแม้ฉันก็รู้ว่าท่านเอาฝุ่นโปรยใส่ฉัน แต่ฉันอยากจะถามท่านอย่างอื่น ท่านเป็นหิดคันไปทั่วตัวเพราะกรรมอะไร นางเปรตนั้นตอบว่า เราทั้งสองเป็นคนหายา ได้พากันไปป่า ส่วนท่านหายามาได้ แต่ฉันนำเอาผลหมามุ้ยมา เมื่อท่านเผลอฉันได้โปรยหมามุ้ยลงบนที่นอนของท่าน ฉันเป็นหิดคันไปทั้งตัวเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น นางติสสากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แม้ฉันก็รู้ว่าท่านโปรยผลหมามุ้ยลงบนที่นอนของฉัน แต่ฉันอยากจะถามท่านอย่างอื่น ท่านเป็นผู้เปลือยกายเพราะกรรมอะไร นางเปรตนั้นตอบว่า วันหนึ่ง ได้มีการประชุมพวกมิตรสหายและญาติทั้งหลาย ส่วนท่านได้รับเชิญแต่ฉันซึ่งร่วมสามีกับท่านไม่มีใครเชิญ เมื่อท่านเผลอฉันได้ลักผ้าของท่านซ่อนเสีย ฉันเป็นผู้เปลือยกายเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น นางติสสากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แม้ฉันก็รู้ว่าท่านได้ลักผ้าของฉันไปซ่อน แต่ฉันอยากจะถามท่านอย่างอื่น ท่านมีกลิ่นกายเหม็นดังคูถเพราะกรรมอะไร นางเปรตนั้นตอบว่า ฉันได้ลักของหอมดอกไม้และเครื่องลูบไล้อันมีค่ามากของท่านทิ้งลงในหลุมคูถ บาปนั้นฉันได้ทำไว้แล้ว ฉันมีกลิ่นกายเหม็นดังคูถเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น นางติดสากล่าวว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แม้ฉันก็รู้ว่าบาปนั้นท่านทำไว้แล้ว แต่ฉันอยากจะถามท่านอย่างอื่น ท่านเป็นคนยากจนเพราะกรรมอะไร คนเดียวนี่ทำกรรมเยอะเหลือเกิน หลายอย่างค่ะ ถ้าจิตริษยาแล้วก็เห็นผิดคิดผิด ก็ประพฤติผิดได้มากมายหลายครั้งหลายคราวทีเดียว นางเปรตนั้นตอบว่า ทรัพย์สิ่งใดมีอยู่ในเรือน ทรัพย์นั้นของเราทั้งสองมีเท่าเท่ากัน เมื่อไทยธรรมมีอยู่ แต่ฉันไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน ฉันเป็นคนยากจนเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น ครั้งนั้นท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนฉัน ห้ามไม่ให้ทำบาปกรรมว่า ท่านจะไม่ได้สุคติเพราะกรรมอันลามก นางติดสากล่าวว่า ท่านไม่เชื่อถือเราและริษยาเรา ขอท่านจงดูวิบากแห่งกรรมอันลามกเช่นนี้ เมื่อก่อนนางทาสีและเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายได้มีแล้วในเรือนของท่าน แต่เดี๋ยวนี้นางทาสีเหล่านั้นพากันห้อมล้อมคนอื่น โภคะทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ท่านแน่แท้ เดี๋ยวนี้กระดุมพีผู้เป็นบิดาของบุตรเรายังไปตลาดอยู่ ท่านอย่าเพิ่งไปจากที่นี้เสียก่อน บางทีเขาจะให้อะไรแก่ท่านบ้าง นางเปรตนั้นกล่าวว่า ฉันเป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างน่าเกลียด ซูบผอม สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น การเปลือยกายและมีรูปร่างน่าเกลียดเป็นต้นนี้ เป็นการยังความละอายของหญิงทั้งหลายให้กำเริบ ขออย่าให้กระดุมพีได้เห็นฉันเลย นางติดสากล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้ฉันให้ทานสิ่งไร หรือทำบุญอะไรให้แก่ท่าน ท่านจึงจะได้ความสุขสำเร็จความปรารถนาทั้งปวง นางเปรตนั้นกล่าวว่า ขอท่านจงนิมนต์ภิกษุจากสงฆ์สี่รูป และจากบุคคลสี่รูป รวมเป็นแปดรูป ให้ฉันภัตตาหารและอุทิศส่วนบุญให้ฉัน เมื่อทำอย่างนั้นฉันจึงจะได้ความสุขสำเร็จความปรารถนาทั้งปวง นางติดสารับคำแล้ว นิมนต์ภิกษุแปดรูปให้ฉันภัตตาหาร ให้ครองไตรจีวรแล้ว อุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรต ข้าว น้ำ และเครื่องนุ่งห่ม อันเป็นวิบาก ได้บังเกิดขึ้นในทันใดนั้นนั่นเอง นี้เป็นผลแห่งทักษิณา ในขณะนั้นนั่นเอง นางเปรตมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาด นุ่งห่มผ้าอันมีค่ายิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี ประดับด้วยผ้าและอาภรณ์อันวิจิตร เข้าไปหานางติดสาผู้ร่วมสามี นางติสสาจึงถามว่า ดูกระนางเทพธิดา ท่านมีวรรณะงามยิ่งนักส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้ อิทธผลย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคะทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นที่รักแห่งใจ ย่อมบังเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะกรรมอะไร ดูกระนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก ฉันขอถามท่าน เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ อันหนึ่งท่านมีอานุภาพอันรุ่งเรืองและมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้เพราะกรรมอะไร นางมัตตาเทพธิดาตอบว่า เมื่อก่อนท่านชื่อติสสาฉันชื่อมัตตาเป็นหญิงร่วมสามีกันกับท่าน ฉันได้ทำกรรมอันลามกไว้จึงไปจากโลกนี้สู่เปตโลก ฉันอนุโมทนาทานที่ท่านให้แล้ว จึงไม่มีภัยแต่ที่ไหน คุณพี่ ขอท่านพร้อมด้วยญาติทุกคนจงมีอายุยืนนานเถิด คุณพี่ผู้งดงามพร้อมด้วยญาติทั้งปวงจงมีอายุยืนนานเถิด คุณพี่ประพฤติธรรมะและให้ทานในโลกนี้แล้วจักเข้าถึงฐานะอันไม่เศร้าโศก ปราศจากธุลี อันเป็นที่อยู่แห่งท้าวสวัสดี ท่านกำจัดมลทินคือความตระหนี่ พร้อมด้วยรากแล้ว อันใครๆไม่ติเตียนได้ จักเข้าถึงโลกสวรรค์
ตัวอย่างของเปรตที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนั่นนะครับ มันก็เป็นหน้าเรื่องน่าประหลาดอยู่บ้างคือเปรตเนี่ยตามตามปกติของเปรตเนี่ย ก็ผมอ่านพบใน ปฐมสมันตภาษาธิกานะครับบอกว่าเปรตเนี่ยที่จะไปเป็นเปรตเนี่ยเป็นทั้งอบายด้วยและเป็นทั้งทุคติด้วย ส่วนสัตว์ ยังเป็นเพียงแค่อบายเท่านั้นไม่ถึงความเป็นทุคตินั้นเปรตมีตั้งสองอย่างแต่แม้กระนั้น เปรตบางจำพวก ก็ ไปลิ้มเลียเสมหะ ที่เขาบ้วนทิ้งไว้ นี่ก็พวกบางบางจำพวกแต่บางจำพวกนี้แม้พระท่านจะเอาน้ำตั้งสามสิบบาทเทลงไปที่ปาก เปรตนั้นก็ไม่ได้ลิ้มเลยจนนิดเดียว นะครับแต่ส่วนเปรตที่อาจารย์อธิบายนี่ เพียงแต่อนุโมทนาเท่านั้นเอง ได้รับผลจากการการอุทิศของของผู้อื่นอย่างนี้แหละครับที่ที่ทำให้รู้สึกว่ามันกึกกักกึกกักอะไรอยู่นิดหน่อยครับ
เรื่องภพภูมิของเปรต เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะเพราะเหตุว่าถ้าท่านผู้ฟังศึกษาในเรื่องของอบายภูมิสี่ นรกเป็นภูมิที่ได้รับความทุกข์ทรมานสาหัสมากทีเดียวตลอดเวลา ตราบเท่าที่กรรมนั้นยังให้ผลอยู่ยังไม่พ้นจากภูมินรก สำหรับสัตว์เดรัจฉานนั้นก็ได้รับสุขทุกข์ตามควรแก่ ประเภทของสัตว์และกรรมของสัตว์นั้นๆ แต่สำหรับเปรตมีความวิจิตรมาก และก็เปรตทั้งหลายก็สามารถที่จะระลึกถึงกรรมที่ได้ทำให้ตน ได้รับผลของกรรมนั้น กรรมที่ทำให้เปรตมีการเสวยทุกข์หรือสุขสลับกันไป หรือว่าจะเสวยทุกข์เสียนาน จนกระทั่งตราบใดที่ได้อนุโมทนา ผลของการอนุโมทนาซึ่งเป็นกุศลนั้นก็ทำให้เปรตได้รับผลของการอนุโมทนาทันที เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผลของการอนุโมทนาด้วยการรู้ซึ้งถึงกรรม อนุโมทนาด้วยความยินดีโสมนัสจริงๆและก็เป็นภูมิที่สามารถรับอุทิศส่วนกุศลสามารถที่จะเกิดจิตผ่องใสอนุโมทนาได้ กุศลนั้นก็ทำให้เปรตสามารถที่จะ เปลี่ยนจากทุกข์เป็นสุขได้ทันที
ที่ท่านอาจารย์อธิบายไปแล้วนั้นเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการ เปลี่ยนรูปของเปรตนะคือว่าเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไป ยังอีกรูปหนึ่งโดยเพียงการอนุโมทนาเท่านั้นนะครับทีนี้ที่กระผมสงสัยอยู่อีกนิดนึงก็คือว่าเปรตบางจำพวกนี้นะ นะครับ ก็ได้รับ เรียกว่าอาหาร นะฮะโดยตรง นะครับอย่าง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 ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยว่าที่พระท่านเอาน้ำลดลงไปที่ปากของเปรตตั้งสามสิบบาทแต่เปรตนั้นก็ไม่สามารถจะได้ลิ้มรสของน้ำนั้นแม้แต่หยดเดียว นะครับส่วนเปรตบางบางจำพวกนั้นก็เพียงอนุโมทนาในกุศลที่ผู้อื่นอุทิศให้เท่านั้น ก็สามารถที่จะ ได้รับผลเต็มที่นะครับทีนี้มาตอนท้ายนี่ก็ได้ฟังอยู่นิดนึงที่ว่า เมื่อเปรตนั้นอนุโมทนากุศลนั้นจิตของเปรตนั้น เป็นกุศลจิต แต่เปรตที่ยังไม่ได้รับน้ำดื่มเพียงแต่นิดนิดหน่อยหน่อยนั่นน่ะ จิตของเปรตนั้นยังเป็นอกุศลจิตอยู่ตลอดเวลา จะเป็นเพราะเหตุนี้กระมังครับ จึงไม่ได้รับผลเท่าเทียมกัน
อาหารของมนุษย์ จะเอาไปให้เปรตไม่ได้ค่ะ อย่างเปรตที่หิวกระหายน้ำมาก เมื่อได้พบพระภิกษุ ก็ขอน้ำและท่านก็ เอาบาตรตักน้ำช่วยกันกรอก ปากของเปรต แต่น้ำนั้นก็ไม่ล่วงลำคอของเปรตไปได้เลยเพราะเหตุว่าไม่ใช่อาหารของเปรต ไม่ใช่ว่าท่านผู้ฟังเห็นเปรตที่กำลังหิวมาก ก็เชิญมาบริโภคอาหารแล้วก็เปรตก็รับประทานใหญ่ อิ่มหนำสำราญ อย่างนั้นไม่ได้ค่ะ เปรตจะได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ที่กระทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ แล้วเกิด กุศลจิตอนุโมทนาในกุศลที่บุคคลอื่นอุทิศให้ จึงจะเกิด อาหารที่เหมาะสมควรแก่ตนที่จะบริโภคที่จะใช้ในภูมิของเปรตนั้น เป็นไปตามกรรมเหมือนกัน แม้แต่อาหารที่จะบริโภคก็ต้องเป็น อาหารที่เปรตบริโภคได้ พยัญชนะบางแห่งกล่าวว่า อาหารของเปรตเป็นพวกเสลดหรือว่าเป็นพวกเลือดหนอง แต่ที่ถูกแล้วก็ควรจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นอาหารที่เปรตบริโภคได้ด้วย ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาอย่างชนิดซึ่งพอไปพบที่ไหนก็มาลิ้มมาเลียกันใหญ่ แต่ก็เป็นอาหารของเปรตที่บริโภคกัน เพราะว่าเปรตบางพวกก็มีแผลแล้วก็มี พวกน้ำหนอง พวกเลือดพวกนั้นที่ไหลออกมา พวกเปรตนั่นก็บริโภคอาหารประเภทของเปรตได้
คือเท่าที่ผมเรียนมา เปรตนี่ตามเปตวัตถุ มากมายเหลือเกิน แต่ว่าที่เรียกว่าปรพัตตูปชีวิเปรต คือหมายความว่าอย่างนี้ครับไอ้นี่ก็เป็นศัพท์บาลีนิดหน่อยผมจะแยกให้ดู ประแปลว่าผู้อื่นทัตตูทัตตะแปลว่าที่คนอื่นให้ อุปชีวีแปลว่าเลี้ยงชีพด้วยอาหารที่คนอื่นให้ ไอ้นี่ให้ก็หมายความว่าอย่างนี้ไม่ใช่ว่าคดใส่ชามกินเถอะไม่ใช่อย่างนั้น ปรทัตตูปชีวี แปลตามศัพท์ก็ว่าเข้าไปอาศัยเลี้ยงชีพที่คนอื่นให้ ไอ้คนอื่นให้นี่อย่างอาจารย์ว่าแล้วไม่ใช่ใส่ข้าวไปสังเวยกันอย่างพระภูมิแปลไปนี่มันเรื่องเรื่องของเรื่องของลัทธิ จะต้องทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้ และพวกนี้ขอให้เข้าใจว่าอย่างหนึ่งนะ มีการเกิดคนละอย่าง เรียกว่าโอปปาติกะพวกนี้เขาเรียกว่าผุดเกิด ไม่ใช่เกิดอย่าง อะไรพวกชลับพุชะไอ้กำเนิดสี่อย่างเราสัตว์เดรัจฉานมันเกิดแบบเดียวกับเรา เพราะนั้นไอ้การเจ็บไข้อะไรอย่างอาจารย์ว่า มันก็ค่อยเจ็บค่อยๆเป็นค่อยไอ้ส่วนเปรตหายก็หายเป็นก็เป็น พอตายก็วูบไปเลยพอเกิดก็ปรากฏขึ้นมาเลย จะเรียกว่ากายทิพย์ก็ได้คำว่ากายทิพย์นี่ไม่ได้หมายความมันจะมีเฉพาะเทวดาพวกที่อุปปาติกะนี่เรียกว่ากายทิพย์พวกที่ผุดเกิด กรรมทำให้เกิดทันทีไม่ต้องมีพ่อมีแม่ ผมก็จำไม่นานแล้ว เปรตนี่ต้องพร้อมในองค์สาม ปฏิคาหก ทายกและผู้รับส่วนบุญต้องสามอันตรงกัน แล้วเวลารับเนี่ยพูดกันมามากนะ ทำบุญแล้วไปกรวดน้ำเย็นๆก็ได้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ความจริงที่ถูกแล้ว นึกเองนะ คือว่าอย่างที่ว่าติโรกุเทตุติถันติไอ้เปรตพวกนี้มันมายืนตามข้างฝาข้างอะไรที่เราทำบุญทานมาคอยรับส่วนบุญเราต้อง แผ่ส่วนบุญแล้วบอกเขาเดี๋ยวนั้นถ้าเขาไปแล้วเราจะไปให้ใครเขาไม่ได้อนุโมทนาคือมันได้ไม่ใช่ว่าได้อาหารที่เราให้ได้ผลของการอนุโมทนา อนุโมทนาใหม่ อย่างที่อาจารย์ว่าตะกี้เนี่ยเรื่องที่คุณถามตะกี้เนี่ยเปรตอะไรที่อยากกินน้ำเอาน้ำไปตักให้ไอ้นั่นมันไม่ใช่เรื่องมันไม่เชื่อไอ้ผลธรรมดาไอ้เปรตมันจะกินอาหาร ของมนุษย์ได้ยังไงมันกินไม่ได้มันกินได้ก็อย่างว่าอย่างอาจารย์ว่า ไอ้เสลดน้ำหนองซึ่งมันเป็นอาหารวิบากกรรมของมันก็กินไปได้แต่ว่าแต่อาหารธรรมดาอย่างเราไปเส้นพระภูมินี่มันเป็นเรื่องมาเรียนเส้นสวง จะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่บางทีไปข้าวเจ้าบอกว่าแหมกินเท่านั้นเท่านี้อะไรไอ้นี่ก็อยากเหลือวิสัยเราก็ชักชักคลางแคลงที่แรกผมก็ไปไปเขามันก็ไอ้พวกเข้าทรงลงเจ้าหนักๆเอ๊ะ มีครั้งหนึ่งขอโทษขอเวลานิด ไปเชิญพระพรหมลงมา พระพรหมนี่เข้าทุกวัน เราไปนึกอีกทีแหมพระพรหมนี่อยู่สูงแล้วเวลาของพระพรหมเวลาของมนุษย์มันเป็นยังไงพระพรหมเข้าทุกบ่ายไม่มีเวลาสบายพระพรหม มาเข้าทุกบ่ายเจ้าพรหมหรือไม่พรหม ก็ไม่รู้ว่ากันอย่างนั้นไอ้เราเขาว่าก็ว่าตามเขาไป ไอ้ลูกผมอีกคนหนึ่งเป็นใบ้ขอโทษ รับรองเลยหาย สามปีแล้วไม่เห็นมันพูดได้บอกไม่หายแล้วมาลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ ที่ทรงเจ้านะผมอุตส่าห์ไปเสียเงินไอ้ผมนี่ไม่ใช่บอกอยากจะไปเมียเขาจะไปก็ตามใจเขาเสียเงินยี่สิบสี่บาทบอกว่าหายแน่พูดได้เดี๋ยวนี้ไปดูเลยก็ยังพูดไม่ได้สามปีแล้ว นี่มันหลอกกันอย่างนี้ ไอ้เราก็ครึ่งครึ่งกลางๆแต่เมียเขาจะให้ไปก็ต้องไปมันมันขัดเขาไม่ได้อย่างว่า
สำหรับเรื่องของเปรตนะคะ ก็จะขอกล่าวถึงบางเรื่อง ที่ท่านผู้ฟังจะได้พิจารณาสภาพของอกุศลจิตที่ทำให้ปฏิสนธิในภูมิเปรต ในขุททกนิกายเปตวัตถุ นันทาเปตวัตถุ นันทเสนอุบาสกถามว่า ท่านมีผิวพรรณดำ มีรูปร่างน่าเกลียด ตัวขรุขระดูน่ากลัว มีตาเหลือง เขี้ยวงอกออกเหมือนหมู เราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นมนุษย์ นางเปรตตอบว่า ข้าแต่ท่านนันทเสน เมื่อก่อนฉันชื่อนันทา เป็นภรรยาของท่าน ได้ทำกรรมอันลามกไว้จึงไปจากโลกนี้สู่เปตโลก นันทเสนถามว่า ท่านทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจ เพราะวิบากแห่งกรรมอะไรท่านจึงไปจากโลกนี้สู่เปตโลก ทั้งๆที่เป็นสามีภรรยา เวลาที่จากกันด้วยการสิ้นชีวิตก็ไม่มีใครทราบว่าใครจะไปไหน คนหนึ่งก็อาจจะไปเป็นเปรตแต่ถึงแม้ว่าไปเป็นเปรตแล้วผู้ที่เป็นสามี ก็ยังไม่รู้ถึงกรรมว่ากรรมอะไรจึงทำให้ภรรยานั้นไปเป็นเปรต นางเปรตนั้นตอบว่า เมื่อก่อนฉันเป็นหญิงดุร้าย หยาบคายไม่เคารพท่าน พูดคำชั่วหยาบกับท่านจึงไปจากโลกนี้สู่เปตโลก นันทเสนถามว่าเอาละ เราจะให้ผ้านุ่งแก่ท่าน ขอท่านจงนุ่งผ้านี้แล้วจงมา เราจักนำท่านไปสู่เรือน ท่านไปเรือนแล้วจักได้ผ้าข้าวและน้ำ ทั้งจักได้ชมบุตรและลูกสะใภ้ของท่าน